จักรวาลนี้มาจากไหน ใครหรืออะไรเป็นผู้สร้างมัน นี่เป็นคำถามที่มนุษย์ค้นหาคำตอบมาตั้งแต่เริ่มต้นของความคิดสติปัญญาตั้งแต่ปรัชญาโบราณจนถึงฟิสิกส์สมัยใหม่ คำถามนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงและสำรวจอย่างต่อเนื่อง ในคลิปวิดีโอนี้เราจะนำหลักฟิสิกส์เชิงปรัชญามาไขปริศนาว่าใครคือผู้สร้างจักรวาล คำถามว่าใครคือผู้สร้างจักรวาลเป็นคำถามที่มีความสำคัญ ทั้งในด้านปรัชญาและวิทยาศาสตร์ ด้านปรัชญาจะเชื่อมโยงกับคำถามเกี่ยวกับการมีอยู่ความหมายของชีวิต และธรรมชาติของความจริง ด้านวิทยาศาสตร์มันเกี่ยวข้องกับการค้นหาว่าจักรวาลเกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมจึงมีลักษณะเช่นนี้ เราจะมาเริ่มต้นกันที่ทฤษฎีบิกแบง ทฤษฎีบิกแบงเป็นทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในวงการวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการเกิดของจักรวาล ทฤษฎีนี้เสนอว่าจักรวาลเริ่มต้นจากการระเบิดใหญ่เมื่อประมาณ 13.8 พันล้านปีก่อน และขยายตัวออกมาตลอดเวลา ทฤษฎีบิ๊กแบงสามารถอธิบายหลายปรากฏการณ์ที่เราเห็นในจักรวาลเช่นการกระจายตัวของกาแล็กซีและการแผ่รังสีไมโครเวฟคอสมิกแบ็กกราวด์ แม้ทฤษฎีบิ๊กแบงจะอธิบายการขยายตัวของจักรวาลได้ดีแต่ก็ไม่ได้ให้คำตอบว่าอะไรคือสิ่ง ที่ทำให้เกิดการระเบิดใหญ่ขึ้นและทำไมมันถึงเกิดขึ้นในตอนนั้น ทฤษฎีควอนตัมและจักรวาล ฟิสิกส์ควอนตัมได้เสนอแนวคิดที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเกิดของจักรวาลหนึ่งในนั้นคือทฤษฎีเกี่ยวกับการก่อกำเนิดของอนุภาคควอนตัมจากสุญญากาศซึ่งในทางทฤษฎีแล้ว อนุภาคสามารถเกิดขึ้นและหายไปในสุญญากาศได้ตลอดเวลา มีทฤษฎีบางทฤษฎีที่เสนอว่าจักรวาลอาจเกิดจากปรากฏการณ์ควอนตัมเหล่านี้ ทฤษฎีนี้เสนอว่า ในสุญญากาศของควอนตัมอาจมีการเกิดการกระจายตัวอย่างไม่สมมาตรซึ่งนำไปสู่การก่อกำเนิดของจักรวาลใหม่ นี่อาจจะเป็นคำตอบหนึ่งว่าทำไมจักรวาลจึงเกิดขึ้นแต่ยังคงไม่มีคำตอบว่าอะไรเป็นตัวกำหนดให้การกระจายตัวนั้นเกิดขึ้น หลักการปรัชญาในการหาคำตอบ การหาคำตอบว่าใครคือผู้สร้างจักรวาลไม่ใช่เพียงเรื่องของวิทยาศาสตร์เท่านั้นแต่ยังเป็นเรื่องของปรัชญาด้วยปรัชญาได้เสนอหลายแนวคิดเกี่ยวกับการมีอยู่ของจักรวาลแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจคือ หลักการทางปรัชญาของเหตุผลที่เพียงพอซึ่งเสนอว่าทุกสิ่งที่มีอยู่จะต้องมีเหตุผลที่เพียงพอสำหรับการมีอยู่นั้น ตามหลักการนี้จักรวาลจะต้องมีเหตุผลที่เพียงพอสำหรับการมีอยู่ซึ่งอาจจะหมายถึงการมีอยู่ของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เป็นต้นเหตุ ให้จักรวาลเกิดขึ้นแนวคิดนี้นำไปสู่การตั้งคำถามว่าใคร หรืออะไรที่เป็นผู้สร้างจักรวาล นักปรัชญาหลายคนได้เสนอแนวคิดและข้อโต้แย้งต่างๆเพื่ออธิบายว่าอะไรคือสาเหตุหรือผู้สร้างจักรวาล หนึ่งในแนวคิดที่สำคัญคือข้อโต้แย้งเชิงจักรวาลวิทยาข้อโต้แย้งนี้เสนอว่าจักรวาลต้องมีสาเหตุที่ทำให้เกิดขึ้นและสาเหตุนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงข้อโต้แย้งนี้มีความเชื่อมโยงกับแนวคิดของผู้สร้างที่ทรงพลังและเป็นนิรันดร์ ซึ่งในบริบทของศาสนามักจะถูกอ้างถึงว่าเป็นพระเจ้า อีกหนึ่งแนวคิดที่น่าสนใจคือข้อโต้แย้งเชิง teleological หรือข้อโต้แย้งเชิงการออกแบบข้อโต้แย้งนี้เสนอว่าความซับซ้อนและการออกแบบที่ปรากฏในธรรมชาติชี้ให้เห็นถึงการมีอยู่ของผู้สร้างที่มีสติปัญญาสูง ซึ่งได้วางแผนและออกแบบจักรวาลให้เป็นเช่นนี้ ส่วนในเรื่องของแนวคิดเทวนิยมและวิทยาศาสตร์ หนึ่งในแนวคิดที่มีอิทธิพลในปรัชญาเกี่ยวกับผู้สร้างจักรวาลคือเทวนิยม ซึ่งเสนอว่ามีพระเจ้าเป็นผู้สร้างและควบคุมจักรวาล แนวคิดนี้มีรากฐานในศาสนา และได้รับการสนับสนุนจากหลายปรัชญาแต่ก็มีการตั้งคำถามจากมุมมองของวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่าจักรวาลสามารถอธิบายได้ด้วยกฎธรรมชาติ และไม่จำเป็นต้องมีสิ่งเหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตามแนวคิดนี้ยังคงมีข้อขัดแย้งเมื่อเผชิญกับคำถามว่า อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้กฎธรรมชาติเหล่านี้มีอยู่ ทฤษฎีมัลติเวิร์ส ทฤษฎีมัลติเวิร์สเสนอว่าจักรวาลของเราอาจจะเป็นหนึ่งในหลายๆจักรวาลที่มีอยู่ในพื้นที่มิติอื่นๆ ตามทฤษฎีนี้แต่ละจักรวาลในมัลติเวิร์สอาจมีลักษณะและกฎธรรมชาติที่แตกต่างกัน การเกิดขึ้นของจักรวาลใหม่ในมัลติเวิร์สอาจเป็นผลมาจากปรากฏการณ์ควอนตัมหรือกระบวนการอื่นๆ ที่เราไม่เข้าใจในปัจจุบัน ทฤษฎีมัลติเวิร์สช่วยให้เรามองเห็นภาพที่กว้างขึ้นของจักรวาลและเปิดโอกาส ให้เราพิจารณาว่าการมีอยู่ของจักรวาลไม่ใช่เพียงเรื่องของการเกิดขึ้นของจักรวาลเดียวแต่เป็นผลมาจากกระบวนการที่เกิดขึ้นในหลายจักรวาล คำถามว่าใครคือผู้สร้างจักรวาลยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่สามารถหาคำตอบได้อย่างชัดเจน ทั้งจากมุมมองของวิทยาศาสตร์ และปรัชญาทฤษฎีบิกแบงฟิสิกส์ควอนตัมหลักการปรัชญาเทวนิยม และทฤษฎีมัลติเวิร์สต่างเสนอแนวทางในการหาคำตอบที่แตกต่างกันไป แม้ว่าเราจะยังไม่สามารถหาคำตอบได้อย่างชัดเจน แต่การสำรวจและถกเถียงเรื่องนี้เป็นการสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับจักรวาลและการมีอยู่ของเรา การนำหลักฟิสิกส์เชิงปรัชญามาใช้ในการไขปริศนานี้ช่วยให้เรามองเห็นภาพที่กว้างขึ้น และเปิดโอกาสให้เราได้พิจารณาคำตอบในหลากหลายมิติ การสำรวจคำถามนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อหาคำตอบแต่ยังเป็นการเสริมสร้างความเข้าใจในธรรมชาติของจักรวาลและการมีอยู่ของเราในนั้นการสำรวจผ่านฟิสิกส์เชิงปรัชญาจึงเป็นการเปิดประตูสู่การค้นพบ และความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับจักรวาลและความหมายของการมีอยู่